มือใหม่ใช้สคริปต์ตีแนวรับแนวต้านเลือกจุดเข้าแม่นๆเลย วันนี้นะครับทำกำไรไปได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาททำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับแล้วก็มาติดตั้งตัวสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะครับจะเป็นเส้นสีแดงนะครับเส้นสีเขียวนะครับแล้วก็เส้นสีขาวทั้งสามเส้นนี้นะครับคือเส้นตีแนวรับแนวต้านให้อัตโนมัติซึ่งจะเป็นตัวสคริปต์เทรดที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทักไปขอรับจากแอดมินได้เลยกดเข้ากลุ่มมานะครับก็ทักไปหาแอดมินนะครับบอกแอดมินขอสคริปต์แนวรับแนวต้านหน่อยสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับแอดมินจะให้เป็นลิงก์มาเราก็ไปที่ลิงก์กันอันนี้ก็เป็นลิงก์นะครับที่แอดมินได้ให้มานะครับเราก็ทำการคัดลอกตัวสคริปต์นะครับและเราก็คลิกขวานะและเราก็กด คอนโทรล C นะครับในการคัดลอกหรือกดคลิกคัดลอกได้เลยเมื่อเราคัดลอกตัวสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่ตัวแพลตฟอร์มนะครับมาที่ตัวชี้วัดตรงนี้กดขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วมาที่ตัวเมนูสคริปต์ด้านบนตรงนี้กดขึ้นมาได้เลยมากดคำว่าเพิ่มด้วยตัวเองตรงนี้นะครับก็กดขึ้นมาพอกดขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้มานะครับและเราก็ทำการลากคุมทั้งหมดแล้วก็กดลบทิ้งออกไปนะครับแล้วกด คอนโทรล วี วางลงไปนั่นเองเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับเมื่อเรากดบันทึกเสร็จเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมา Trendy แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ เจ ที พี วี สาม นะเมื่อมันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะเพิ่มเข้าไปในกราฟนั่นเองกดปุ๊บเห็นไหมครับว่าเส้นสีขาวเนี่ยจะเข้ามาในกราฟของเราอัตโนมัติเลยอันนี้เราก็ใช้ดูเป็นแนวรับแนวต้านได้เป็นที่เรียบร้อยสคริปต์เส้นสีเขียวเส้นสีแดงนะครับก็จะเป็นอีกสคริปต์หนึ่งจะเป็นสคริปต์ตัวนี้นะครับแนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะครับเราก็ทำการเหมือนเดิมนะครับโดยการคัดลอกนะครับกดคัดลอกของตัวสคริปต์นะครับเพื่อที่เราจะเอาไปวางในโปรแกรมเทรดของเรานะครับก็เข้ามาที่ตัว แปด เอ็กซ์ Trade นะทำเหมือนเดิมนะครับก็มากดเพิ่มด้วยตัวเองนะครับกดเพิ่มด้วยตัวเองแล้วก็ลากคุมตรงนี้นะครับแล้วกด คอนโทรล วี วางลงไป นะครับ และเราก็กดบันทึกนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ support and resistance นะครับ เส้น support ก็คือเป็นเส้นแนวรับนะครับ resistance เนี่ยก็จะเป็นเส้นตัวแนวต้านนะ เมื่อเรามันขึ้นชื่อมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกได้เลยปุ๊บ เห็นไหมกดปั๊บเนี่ยมันจะมีเส้นเข้ามาแล้วนะ เป็นเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีเขียว มันจะมีเส้นหนากับเส้นบางนะครับสำหรับเส้นหนาเนี่ยจะเป็นแนวต้านหลักๆนะครับ ส่วนแนวต้านย่อยๆ จะเป็นเส้นบางๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการสังเกตแนวนะครับ จากสีและความหนาของเส้นนะครับ สำหรับ indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัว zigzag นะที่เราใช้ในการวิเคราะห์กัน มันจะเป็นตัว indicator นะครับ จะอยู่ในตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ เรามาที่เมนูตัวชี้วัดนะครับ แล้วมาพิมพ์ค้นหาที่ด้านบนได้เลย ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ตัว Z I G นะครับ แล้วก็ Z A G นะครับ zigzag เราได้ zigzag เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดได้เลย ก็จะขึ้นมา ค่าตัวพื้นฐานเนี่ยจะเป็นค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่เมนูสีและการแสดงผลนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีเหลืองทั้งคู่เลยนะครับ อยากให้เห็นเป็นเส้นเดียวเนาะ แล้วก็เลือกความหนาของเส้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะได้เซตเทรดตัว indicator นะที่เราจะใช้ในการ ดูแนวรับแนวต้านในการเข้าเทรดตามตัวสัญญาณกันสำหรับเทคนิคนะครับในการเข้าเทรดของตัว indicator นะครับ เพื่อนๆต้องมีสัญญาณหนึ่งนาทีด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับเทคนิคที่ผมกำลังจะสอนตรงนี้นะ เป็นการดูสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมของตัวซิกแซกแล้วก็ดูเส้นแนวรับแนวต้านประกอบนะครับ สามเหลี่ยมก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมด้านบนมีสี่จุดนะครับ เป็นสามเหลี่ยมด้านบนอย่างนี้ แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมย่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ สี่จุดเหมือนกันตรงนี้นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ในการที่เราจะเปิด buy เปิด sell นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ สามเหลี่ยมพอมันเกิดสามเหลี่ยมที่ด้านบนแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น กราฟมีการเทลงมานะครับ เกิดสามเหลี่ยมด้านบนตรงนี้นะครับ กราฟก็เทลงมานะครับ เกิดสามเหลี่ยมด้านบนตรงนี้ กราฟก็เทลงนะครับ สามเหลี่ยมด้านบนกราฟก็มีการเทลง เห็นไหมครับว่าถ้าเราล่ะเข้าไป sell แถวบริเวณสามเหลี่ยมด้านบนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราทำกำไรได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแนวต้านที่จะกดกราฟนะครับ ให้กราฟเนี่ยไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ แล้วก็เทลงมาแบบนี้นะครับ เราเรียกโซนแบบนี้ว่าโซนแนวต้านก็คือสามเหลี่ยมทองคำด้านบนอย่างนี้นี่เองนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมทองคำด้านล่างบ้างนะครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิดสามเหลี่ยมนะครับ กราฟก็มีการวิ่งขึ้นไปนะครับ กราฟก็มีการวิ่งขึ้น เห็นไหมครับ เหมือนมันเป็นจุดกลับตัวนะครับ เป็น swing low swing high ของกราฟนั่นเองนะครับ เอาไว้วิเคราะห์จุดนะครับ แนวรับแนวต้านในการเข้าเทรดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ แนวรับแนวต้านคู่กับ indicator ตัว Zigzag นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงนะครับในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาวิเคราะห์จุดเข้ากันนะครับ โดยผมจะมีจอด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็คือจอตรงนี้นะครับ จะเป็นจอสัญญาณ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็จอด้านล่างจะเป็นสัญญาณสัญญาณห้านาทีนะครับ ถ้าเรามาดูแนวรับแนวต้านประกอบกับตัวสัญญาณเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาเลือกจุดเข้านะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆน่ะมีคัดกรองสัญญาณเทรดได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยตรงนี้นะครับผมจะมาเทรดคู่ อี จี นะครับ อี จี เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็มีลูกศรนะครับในการชี้ลงนะครับ ลูกศรชี้ลงสีแดงแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะวิ่งลง มันเป็นการพยากรณ์อนาคตล่วงหน้านะครับ ว่าในอีกหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับกราฟเนี่ยจะปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ indicator มันก็คำนวณมาให้นะครับ เมื่อเราเมื่อมันคำนวณมาให้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตัวของเรานะ เปิดกราฟให้ตรงกันนะครับ เมื่อกราฟตรงกันเนี่ยเราก็จะเห็นเนาะแท่งเทียนมันก็จะเหมือนกัน แล้วตรงนี้มันมีสัญญาณการชี้ลงอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆมาสังเกตนะครับว่าเอ๊ะไอจุดตรงสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมันมีเส้นแนวรับไหมนะครับ เส้นแนวรับนะครับ จะมีเส้นสีเขียวตรงนี้หนึ่งแนวนะครับ แล้วก็จะมีเส้นสีขาวสองเส้นที่บริเวณนี้นะครับ ถ้ากราฟลงมามีโอกาสที่จะลงมาบริเวณนี้แล้วเด้งขึ้นไปนะครับ อันนี้มันมีสัญญาณการซื้อลงนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับมันอยู่ข้างล่างเนี่ย กราฟเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาแตะแนวรับก่อนที่มันจะดีดขึ้นไปนะครับ โดยส่วนตัวมองแบบนี้นะครับก็ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้มันขึ้นมาชนข้างบนแนวต้านด้วยนะครับ กราฟก็มีการพักตัวลงมานะ ผมก็มองว่ามันน่าจะเทลงมาข้างล่างได้นะครับ ก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับ เปิดซื้อลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเราก็มารอลุ้นกันอีกหนึ่งนาทีนี้นะครับ ว่ากราฟเนี่ยจะลงมาปิดแดงได้หรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบวิแล้วนะครับ กราฟก็เทลงมาสวยงามเลยครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะไปสวยๆนะครับ กับการเทรดตามเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับ ใช้คู่กับสัญญาณตัว หนึ่ง นาทีนะครับ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับและตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสาม และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่ สอง ของเรานะครับ ก็อยู่กันที่คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ข้างบนตรงนี้มีตัวสามเหลี่ยมเกิดขึ้น แล้วมี สอง เส้นนะครับ สอง เส้นสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นตัวแนวต้านของเรานั่นเองนะครับ กราฟเนี่ยมีการวิ่งขึ้นมาตรงนี้ก็วิ่งขึ้นมาชนที่บริเวณแนวต้านนะครับ กราฟก็มีการเทลงมานะครับ มีการไหลลงมา แล้วตรงไหนล่ะนะครับ ที่กราฟมันจะดีดขึ้นนะครับ ก็สามเหลี่ยมทองคำตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้นะ เมื่อกราฟมันลงมาเนี่ยมีแรงดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็ทำทรงเหมือนกันเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยลงมาเนี่ยมันชนแล้วก็ลงใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นข้างล่างล่ะ ข้างล่างลงมาดีดขึ้นนะครับ แสดงว่าโซนที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่กราฟเนี่ยนะครับที่จะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นกราฟกลับตัวเห็นไหมครับ มีเส้นแนวรับเส้นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับของตัวซิกแซกเกิดขึ้นมา และเราก็มองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นไปกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากราฟย่อลงมาอ่ะกราฟย่อลงมา เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อ buy ซื้อขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมพอมันลงมาแถวโซนข้างล่างเนี่ย มันยังไม่ลงไปนะครับ มันมีแรงดีดกลับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ ใส่ออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าสังเกตเนาะตอนแรกมันเทลงไปปุ๊บเรามันมีแรง buy สวนกลับขึ้นมาเลยนะครับ กราฟไม่ยอมลงไปแสดงว่าแนวเนี้ยค่อนข้างมีผลต่อกราฟนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมาเลยนะครับ เข้าตรงบริเวณแนวรับแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ห้า วินาทีนะครับ สาม สอง แล้วก็ หนึ่ง นะครับ ปิดชนะไปสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กับเทคนิคตัวแนวรับแนวต้านนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเทรดกันอีกสักออเดอร์ก็จะปิด job กันวันนี้เลยละกันเนาะ โอเคสำหรับออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ ก็อยู่กันที่คู่ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ถ้าเราสังเกตจากตัวสามเหลี่ยม คือแนวต้านข้างบนที่โซนนี้นะครับ มีเส้นสีขาว สอง เส้นนะครับ แล้วก็โซนนี้มีแนวต้านย่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็โซนนี้มีบริเวณแนวรับนะครับ ซึ่งเนี่ยราคาเนี่ยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะลงมาข้างล่างได้นะอ่ะถ้าเราสังเกตนะครับ จะมีหางของตัวแท่งเทียนเนี่ยหางยาวๆนะ คู่นี้จะมีหางก็คือหางยาวๆเนี่ยมันคือแรงดีดนะครับที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ ดีดขึ้นไป เพราะว่าถ้าไส้ยาวๆอย่างเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะดีดกลับขึ้นไปได้เนาะ เพราะว่ามันมีแรงช่วงใกล้ๆจะปิดแท่งเทียนนะครับ มีแรง buy ดันขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็เลยเกิดหางยาวแบบที่เห็นนะครับ แสดงว่า volume buy ตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมา test แนวต้านข้างบนได้นะครับ ผมก็ เลือกที่จะเปิดออเดอร์ buy นะครับสำหรับออเดอร์นี้บวกกับตรงนี้มันมีลูกศรมาด้วยนะเนี่ยเห็นไหมสังเกตที่ช่องแรกเนี่ยมีลูกศรนะครับเป็นสัญญาณหนึ่งนาทีนะครับบอกให้เรา buy ซื้อขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราก็มากด buy ตามตัวลูกศรกันโอเคครับเราก็ได้เปิดออเดอร์แรกนะครับขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับกราฟเนี่ยยังไม่ขึ้นไปเลยนะแต่ออเดอร์เนี้ยผมจะขอซอยไม้หน่อยนะเพราะว่าเห็นนะครับมันลงมาแถวบริเวณไส้ของแท่งเทียนเนี่ยผมก็ซอยเพิ่มขึ้นมาโอ้โหแรงไม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมขอซอยเพิ่มอีกสักหน่อยนึงอีกสักสองไม้อ่ะสักประมาณนี้ละกันนะก็ประมาณนี้ผมซอยตัวเนี้ยซอยจากอันแรกนะอันแรกคือไปหนึ่งไม้แล้วก็ข้างล่างผมมาซอยอีกประมาณสี่ไม้นะครับเป็นสองชุดเนาะสองช่วงนะครับถ้ากราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปปิดสักแนวสักตรงกลางเนี่ยนะครับผมก็จะได้กำไรนะ ก็มารอลุ้นกันนะว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นไปปิดข้างบนได้หรือเปล่านะเพราะว่ากราฟเนี่ยผมเห็นว่าบริเวณเนี้ยมันเป็นบริเวณไส้ยาวๆมีโอกาสที่มันจะดีดกลับขึ้นไปข้างบนได้ตอนนี้ก็เหลือประมาณนะครับสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยเราแพ้แค่หนึ่งไม้เนาะแต่เราเปิดข้างล่างมาอีกสี่ไม้เนี่ยทำให้เราได้กำไรมาบวกกันอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับออเดอร์นี้เราก็ปิดชนะกันสวยๆนะครับก็ปิด job ไปในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมีสอนในห้องเทคนิครับด้วยเนาะผมสอนจากห้องเทคนิครับเสร็จเนี่ยแล้วก็มาทดลองเทรดต่อนะแต่ห้องเทคนิครับเนี่ยมันจะมีอธิบายเรื่องห้านาทีด้วยนะครับแล้วก็อ่านการอ่านพฤติกรรมแท่งเทียนของกราฟนะครับถ้าใครที่ยังไม่เรียนพฤติกรรมนะครับก็แนะนำให้เข้าไปเรียนในห้องเทคนิครับก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะนะครับผมมาเทรดให้ดูแค่สามไม้นะครับช่วงประมาณห้าโมงนะแต่ช่วงตอนก่อนที่ผมจะมาเทรดเทคนิคนี้เนาะก็เนี่ยเห็นไหมช่วงเวลาบ่ายสาม สองนาทีนะครับจนถึงเนี่ยบ่ายสามสี่สิบสองนะผมก็นำเทรดในไลฟ์สดกันเลยนะครับก็บวกกันมาสี่ออเดอร์สวยๆในไลฟ์นะครับพาทำเทรดสดกัน real ๆเลยนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสทำกำไรเทรดไปพร้อมโค้ชนะครับแล้วก็ได้เทคนิคดีๆในการไปเทรดเองด้วยนะครับการอ่านแท่งเทียนนะครับคัดกรองกราฟการจากเทคนิคและ indicator ต่างๆที่โค้ชได้นำมาสอนในห้องเทคนิครับนอกจากผมที่สอนในห้องเทคนิครับแล้วก็มีโค้ชอีกหลายๆท่านนะครับที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์เทรดให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับก็ปิด job กำไรไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับในวันที่ห้าสิงหานะครับเดือนนี้เปิดเดือนกันมาก็บวกกันสวยๆเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ